พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณดอนเยล เฟลอน เท็กซัส สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องการจัดระเบียบ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในลูกาบทที่ 9 ข้อ 57 เมื่อพระองค์กับเหล่าสาวกกำลังเดินทางไป มีคนหนึ่งทูลพระองค์ว่า พระองค์เสด็จไปทางไหน ข้าพระองค์จะตามพระองค์ไปทางนั้น คุณดอนเยล เฟรอนเป็นพยานว่า
ตอนที่แม่ของดิฉันเสียชีวิต ดิฉันได้รับกล่องของใช้ส่วนตัวของท่านหลายกล่อง การได้เก็บสิ่งของที่มีความหมายกับคุณแม่ไว้บ้าง ทำให้ดิฉันรู้สึกอบอุ่นใจ แต่มันก็ทำให้ดิฉันต้องจัดบ้านใหม่ เพื่อให้มีที่วางสิ่งเหล่านั้น ดิฉันใช้เวลาบ่ายวันหนึ่งในการเคลียร์ห้องห้องหนึ่ง พอทำเสร็จ ดิฉันรู้สึกดีใจมาก ที่มีพื้นที่ว่างสำหรับกล่องของคุณแม่ รวมถึงพื้นที่โล่งๆบนเคาน์เตอร์และชั้นวางของ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ดิฉันก็สังเกตว่า พื้นที่ที่เคยโล่งกลับเริ่มรกรุงรังอีกครั้ง หากต้องการเพิ่มสิ่งใหม่เข้ามาในบ้าน ดิฉันก็ต้องจัดระเบียบอีก พระคัมภีร์ที่อ่านในวันนี้ เล่าถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูทรงเชิญชวนคน3คนให้ติดตามพระองค์ ซึ่งเป็นของประทานล้ำค่า แต่ก็เป็นคำเชิญชวนที่ต้องแลกมาด้วยการเคลียร์ชีวิตเช่นกัน พระเยซูทรงอธิบายว่า การติดตามพระองค์หมายถึงความเต็มใจที่จะมีส่วนร่วมในทั้งภาระและพระพรที่มาพร้อมกับพระองค์ และหมายถึงการยอมให้พันธกิจของพระเจ้ามีความสำคัญสูงสุดในชีวิต พระดำรัสของพระเยซูช่วยให้สาวกตระหนักว่า มีสิ่งใดหรือใครที่กำลังฉุดรั้งไม่ให้พวกเขาติดตามพระองค์อย่างเต็มที่ แล้วอะไรล่ะ ที่กำลังฉุดรั้งเราไม่ให้ติดตามพระเยซูอย่างสุดใจ พระเยซูทรงเสนอของประทานที่ประเสริฐที่สุดแก่เรา คือพระองค์เอง เพื่อให้เราได้มีส่วนในชีวิตของพระองค์ และติดตามพระองค์ทุกวัน และด้วยการตอบรับคำเชิญนั้น เราย่อมมีโอกาสที่จะจัดระเบียบชีวิตของเราอีกครั้ง เพื่อเปิดที่ว่างให้กับพระเยซูเข้ามาในชีวิตอย่างเต็มเปี่ยม ข้อคิดสำหรับวันนี้ วันนี้ข้าพเจ้าจะเพิ่มพื้นที่ในชีวิตเพื่อติดตามพระเยซู และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อการจัดลำดับความสำคัญของความสัมพันธ์กับพระเยซู ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายเพิ่มพื้นที่ในใจ ในความคิด และในจิตวิญญาณให้มากขึ้น สำหรับของประทานแห่งการทรงสถิตของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ